เปาอนุชา ฉายา โคเลอร์ตุรกี
เสียบแม่งเลยสัตว์ โอ้โห อนุชา
ไอ้สัสโถมตัวไปบ่งแบบตอร์ปิโดเลยอะ
ต้นมกราครับ มาแล้วครับเปาอนุชา ใส่ขวา คมกริบ ล้ำปะเนี่ย อนุชา
อนุชามาแล้วน้อง
กลางหัวอนุชาเลยนะน้อง
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยแม่งจังหวะแรกหม่งโคตรไกลแต่ว่าหม่งแรงจนแบบประตูแม่งเข้าซองไม่ไหว
อนุชาโอ้โห หม่งแรงเวอร์ อนุชา ไหนน้อง ไปเลยรีรอยเดี๋ยวรีรอยดิใส่ก้อยให้อนุชานะน้อง อนุชา
โอ้โหหม่งแม่งไอ้เหี้ยโคตรแรงเลย